ไข่หายค่ะหมอ <laughs> จากตอนแรกมี 10 กว่าใบ 13 ใบ ฉีดยากระตุ้นไข่ไปเรื่อยๆเลย 8 วัน พอมาซาววันที่ 8 ปรากฏเหลือไข่อยู่ 3 ใบแล้วไข่ disappear ไปเลย เกิดจากอะไรได้บ้างคะ สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะยินดีต้อนรับแม่ๆทุกท่านเข้าสู่รายการครูก้อยพบแพทย์ค่ะตอนนี้ครูก้อยยังคงนั่งอยู่กับแพทย์หญิงปรวรรณตั้งธรรมนะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์เจริญพันธุ์แห่ง GFC Clinic ค่ะหัวข้อวันนี้นะคะที่ครูก้อยจะสอบถามคุณแม่ก็จะเป็นหัวข้อที่มีแม่ๆในเพจเนี่ยนะคะถามข้อความนี้เข้ามานะคะว่าคุณแม่เนี่ยผ่านการกระตุ้นไข่มาแล้ว 8 วันนะคะจากเดิมไข่ตั้งต้นที่เคยเห็นเนี่ย13 ใบ พอผ่านการกระตุ้นไข่มาแล้ว 8 วันเนี่ยเหลือไข่แค่ 3 ใบ ไข่เขาหายไปไหนเกิดอะไรขึ้นกับเขาวันนี้ครูก้อยถามคุณหมอให้ค่ะสวัสดีค่ะหมอมิง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไข่หายค่ะหมอ <laughs> จากตอนแรกมี 10 กว่าใบ 13 ใบ ฉีดยากระตุ้นไข่ไปเรื่อยๆเลย 8 วัน พอมาซาววันที่ 8 ปรากฏเหลือไข่อยู่ 3 ใบแล้วไข่ disappear ไปเลย เกิดจากอะไรได้บ้างคะ
หลายสาเหตุเลย หลายสาเหตุเลย ก็อันดับแรกต้องดูก่อนว่าตั้งต้นเราเห็นไซส์มันพอๆกันจริงๆไหม ว่าแบบ 13 ใบเนี่ยมันจริงๆอาจจะใหญ่แค่สัก 4-5 ใบหรือเปล่า แล้วก็เล็กๆหรือเปล่าที่เหลือ เล็กนี่คือคำว่าเล็กนี่หมายถึงว่า 2-3 มิลอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็นับแล้ว แต่ว่าไข่ส่วนใหญ่ตั้งต้นถ้าเล็กกว่า 3 มิลลงไป บางทีมันไม่ค่อยตอบสนองกับการกระตุ้น อันไซส์ไข่ที่ดีควรจะสักอย่างที่บอกค่ะ 4 มิล 5 4 5 6 7 ประมาณนี้เป็นไซส์ช่วงที่ดี อันดับที่2ก็ต้องมาดูเรื่องของชนิดกับโดสยาที่ให้ว่ามัน match กับตัวคนไข้ไหม ว่าสมมติบางคนอายุเยอะแล้วเราให้ฮอร์โมนตัวเดียวเงี้ยค่ะ มันไม่มากพอที่จะ drive ไข่ให้ไปถึงเส้นชัยได้ หรือบางทีเราให้โดสน้อยไปในคนไข้อายุเยอะหรือน้ำหนักตัวเยอะอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ไข่ไม่ไปถึงทางเหมือนกัน แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คืออันนี้ไม่แน่ใจว่าตอนสัก 4-5 วันเขาได้ follow up ครั้งแรกไหม สมมุติว่าเรา ไม่ได้มั่นใจว่าคนนี้ตอบสนองดีแน่นอนหรือเปล่าค่ะ เราอาจจะฉีดยาครึ่งทางก่อน 4-5 วันมาดูสักรอบนึง ถ้าเกิดว่าเขาดูไม่ค่อย respond ตามเกณฑ์ที่เราตั้งไว้ เราอาจจะต้องปรับยาละ เพิ่มโดส เปลี่ยนตัว ผสม เปลี่ยนชนิดอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อให้เหมือน rescue อ่ะ ให้อีกครึ่งทางข้างหลังมันยังพอไปได้ดีอยู่ งั้นก็มีหลายสาเหตุ
แสดงว่าจริงๆแล้วจะบอกว่ามันหายคือมันไม่หายหรอกเพียงแค่ว่ามันไม่ได้ตอบสนองแล้วโตมากกว่าในมุมของหมอ
ใช่ใช่น่าจะอย่างนั้นมันไม่หายหรอกค่ะ เพียงแต่ว่ามันเหมือนมันไม่รับยา คือไข่ทุกใบที่เราเห็นมันไม่ได้มีความสามารถหรือประสิทธิภาพหรือคุณภาพดีเท่ากันทั้งหมด จริงๆก็เจอได้บ่อยๆ
สำหรับคุณหมอถ้าข้อมูลที่ครูก้อยให้มาแค่นี้คุณหมอไม่ได้คิดใช่ไหมคะว่าไข่มันจะโตแล้วตกไปก่อนมันเลยหายไป
ถ้าจะโตแล้วตกไปเยอะขนาดนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ ถ้าไม่ลืมให้ยากันไข่ตกนะถ้าไม่ลืมให้ยากันไข่ตกไม่ว่าจะกินหรือฉีดอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ถ้าเจอตกไปก่อนเวลาเก็บอ่ะก็เต็มที่ก็น้อยๆสมมติมี13ใบจริงๆเงี้ยอาจจะแบบสัก 2-3 ใบแรกเต็มที่
โอเค ถ้าเหมือนอายุเยอะๆ บางทีการตอบสนองของไข่มันอาจจะไม่กระเตื้องแล้วอะมันก็อาจจะขึ้นแค่นั้นบางทีหรือว่าด้วยโดสยา หรือก็ไม่ทราบว่าระหว่างทางได้มีการปรับยาดันโดสหรือเปล่า เพราะว่าแม่ให้ข้อมูลมาแค่ว่า 8 วันหลังกระตุ้น ไม่ได้บอกว่าวันที่ 4 มีการปรับยาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงที่เราวิเคราะห์ตามที่คุณแม่ให้ข้อมูลมา แสดงว่าในความคิดของหมอมันไม่น่าจะตกไป แล้วมันก็ไม่ใช่หายไปไหนด้วย เพียงแค่มันกระตุ้นไม่ขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือบางทีหมอก็เจอนะ หมายถึงว่าบางทีเราก็คิดว่าเราให้ยาที่แมทช์กับคนไข้คนนี้แล้วอะแต่ยิ่งสมมติเราเป็นการกระตุ้นรอบแรกเรายังไม่เคยรู้ประวัติเขามาก่อนเงี้ยเราก็จะให้ยาเหมือนตามทฤษฎีที่เรารู้ว่าคนเนี้ยควรจะโดสประมาณนี้ ยาตัวนี้น่าจะ response แต่จริงๆพอมาดูอ้าวมันไม่เป็นไปตามนั้น อย่างสมมติว่า10อาจจะโตไปสัก5 6อะไรอย่างเงี้ย 4-5 ใบที่เหลือเนี่ยมันอยู่ให้เห็นแหละ แต่มันเท่าไข่ตั้งต้นเลย4มิล5มิลมันอยู่ <laughs> แต่ว่ามันไม่ไป ซึ่งถ้าเราฉีดยามา 4-5 วันแล้วมันยังอยู่เท่าเดิมเนี่ยโอกาสที่เราจะปรับยาแล้วมันไปต่อจริงๆมันก็อาจจะยาก
ถ้าสมมุติว่าประมาณ 4 วันใช่ไหมคะคุณหมอที่จะนัดมา follow up ใหม่ก็คือมาดูซาวดูว่าเราฉีดยาไป
ใช่
4 วันแล้วเนี่ยการตอบสนองของยาต่อฟองไข่ของเราเนี่ยมันกระเตื้องไหมมันดีขึ้นไหมก็คือ 4 วัน ถ้า 4 วันนั้นเนี่ยได้รับยาไป แต่ว่าขนาดไข่เท่ากับเหมือนเดิม ตั้งแต่ตอนซาวตั้งต้น ก็ดูทรงไม่น่าจะมีหวังและในไข่กลุ่มนั้น
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าบางใบมันก็มีการขยับคือมีการเพิ่มไซส์อันนี้หมอจะมีการปรับยายังไงคะ
ปรับยา แล้วแต่ความรุนแรงเลยหมอก็มีทั้ง2 way บางทีก็ใช้ยาตัวเดิมนี่แหละสมมติว่ามันโตมานะมันก็มีใบโตที่ถึงเกณฑ์แต่ว่าโดยมวลรวมเรารู้สึกว่าเราอยากได้มากกว่านี้สมมติว่ามีไข่ตั้งต้นมาล็อตนึงเนี่ยหมออยากได้ตามเกณฑ์สัก 80% ที่มันโตได้ไซส์ที่หมอต้องการคนนี้อาจจะได้แค่สัก 50-60% น้อยไปหน่อยมีโตแต่มันน้อยไปนิดนึงอาจจะแค่ปรับเพิ่มโดสเฉยๆในตัวเดิมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบางคนที่แบบโอ้โหตายละอย่างที่คนไข้เป็นแบบ13ใบตายละตอนนี้ได้ไซส์จริงๆมาแค่ 3-4 ใบก็เริ่มใจแป้วใบอื่นก็มาแต่มาช้าเหลือเกินเราก็อาจจะเพิ่มบางคนก็ทั้งเพิ่มโดสแล้วก็ปรับชนิดยาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูเป็นรายๆไปแล้วแต่ความ
แล้วถ้าสมมติว่ากระตุ้นมา 8 วันนี้แหละแล้วก็เพิ่งมาดูวันที่ 8 เนี่ยมันยังปรับโดสยาทันไหมคะ
ไม่ค่อยและเต็มที่ส่วนใหญ่หมอจะฉีดล็อตแรกเต็มที่เลยคือ6วันส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 4-5 วันถ้าคนไข้ไม่ติดอะไรนะคะก็จะ follow up ที่ 4-5 วันเผื่อไม่ดีมันยังปรับแล้ว rescue ได้ทันหรือเต็มที่6แต่ถ้ามันไปสักแบบ 7-8 แล้วอย่างเงี้ยมันปรับแล้วมันช้าไปแล้วอะค่ะในช่วงที่เขาจะตอบสนองได้ดี
เราดูฮอร์โมนด้วยไหมคะจากการที่เราดูแค่ฟองไข่เราต้องเจาะฮอร์โมนดูด้วยไหมคะ
ถ้าครึ่งทางถ้า day 4-5 อาจจะยังไม่ได้ดูนะอาจจะดูไซส์ก่อนแต่ถ้าพอมาถึง day 8 ถึง day 10 เนี่ยรอบหลังอะค่ะมักจะดูควบคู่กันไปด้วย
ส่วนใหญ่ที่เราเจาะฮอร์โมนเหมือนเราเจาะเอสโตรเจนอย่างเงี้ยค่ะมัน เหมือนกับว่า 3 ใบอย่างเงี้ยเราต้องมาดูว่าเอสโตรเจนมันขึ้นสอดคล้องกับ 3 ใบหรือว่าจริงๆแล้วเอสโตรเจนมันขึ้นเยอะเราถึงจะประเมินได้ใช่ไหมคะว่ามันตกไปก่อนหรือว่าจริงๆมันไม่ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะให้คุณหมออธิบายตรงนี้หน่อยค่ะ
จริงๆก็พอบอกได้ประมาณหนึ่งนะคะ ว่าสมมติไข่ 3 ใบ ไข่สุกใบหนึ่งควรจะผลิตเอสตราไดออลได้ประมาณ 200-300 เราก็คำนวณว่ามันไปด้วยกันกับไข่ที่เราเห็นไหม ส่วนในเรื่องของ LH หรือฮอร์โมนไข่ตกอะค่ะ ค่าปกติที่เจอ average ทั่วไปก็จะอยู่ประมาณสัก 1 ไปจนถึง 5 อะไรเงี้ย range จะอยู่ประมาณนี้ แต่บางคนก็ไปถึง 10 ได้ถ้าไม่เกิน 10 เนี่ยจริงๆ หมอก็ยังโอเคอยู่นะ ไม่ค่อยกลัว แต่ถ้า 10 ขึ้นไปต้อง aware แล้วเฮ้ยจะตกหรือยังมีใบไหนที่ดู peak ไหมยิ่งถ้าเอสตราไดออลก็ peak LH ก็ขึ้นไปด้วยกัน อันนี้ต้องระวังละใกล้จะตกละ ส่วนในเรื่องของว่ามีไข่ตกไปก่อนไหมเนี่ย LH บางทีก็บอกยาก คือถ้ามัน peak ด้วยอย่างเงี้ยก็อาจจะบอกได้ หรืออาจารย์บางท่านก็บอกว่ามันอาจจะตกไปแล้ว peak แล้วลงแล้วก็ได้ แต่ถ้าตัวที่จะช่วยบอกได้อีกอันคือโปรเจสเตอโรนหรือ P4 เพราะว่าถ้าตกจริง P4 ต้องมาแล้ว อะไรประมาณ
โอเค แสดงว่าไอการที่คุณแม่เขาจะคิดว่ามันตกไปหมดแล้วหรือเปล่า จริง ๆ มันดูได้จากโปรเจสเตอโรนด้วย LH ด้วย ถ้ามันตกไปแล้วจริงๆ โปรเจสเตอโรนต้องขึ้น เพราะว่าหลังไข่ตกโปรเจสเตอโรนต้องมาเตรียมพร้อมในการฝังตัว แต่ถ้าโปรเจสเตอโรนไม่มา LH ก็ไม่ได้ peak อย่างนั้นแสดงว่ามันจริงๆ มันไม่ได้ตกหรอก มันไม่ขึ้นตั้งแต่แรก 13 ใบที่แม่เห็นน่ะ บางทีเขาอาจจะไปนับใบจิ๋วที่มีขนาดไม่ถึง 3 มิล 4 มิล ไปนับรวมมาแล้วเหมือนทำให้เราใจชื้นตั้งแต่แรก แล้วพอสุดท้ายจริงๆอ่ะมันมีตัวที่ใช้ได้อาจจะเริ่มต้นมา 4 ใบก็ได้ แล้วสุดท้ายเขาก็ตอบสนองของเขาตามจำนวนที่เขามีนั่นแหละได้
ถูก
3 ใบอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นโหวันนี้ได้หลายมิติเลยค่ะ <laughs> ในเรื่องของไข่หายนะในเรื่องทั้งตกไปก่อนหรือเปล่า หรือจริง ๆ กระตุ้นไม่ขึ้น หรือจริง ๆ การนับไข่ตั้งต้นตั้งแต่แรกอะไปนับใบจิ๋วเกินแล้วเหมือนกับว่าให้ความหวังเราว่าจริง ๆ เรามีไข่ตั้งต้นเยอะหรือเปล่านะคะสองก็คือในเรื่องของฮอร์โมนด้วยว่าเอ้ยเราเป็นผู้หญิงอายุ 40 กว่าหรือเปล่าใกล้วัยทองแล้วไหมบางทีการให้ยาชนิดยาโดสยา ก็จะต้องเป็นยาที่อาจจะต้องแบบเพิ่มโดส หรือว่าปรับให้มันเหมาะสมกับสภาพรังไข่ที่มันอาจจะไม่ได้แบบบางคนดีดนิ้วเนี่ยมันก็ไปอะรังไข่มันยัง work อะค่ะแต่นี่รังไข่แบบโอ้โหหมอดันทุกชนิด ดันยาแบบ maximum แล้วบางทีมันเหมือนกับมันก็ไม่รับหรือว่า
มันไม่ไปละ
มันไม่ตอบสนองบางทีมันก็ได้เท่านั้นจริง ๆ อีกอย่างหนึ่งกับที่ก้อยได้ก็คือที่คุณหมอบอกว่ามันดูได้ค่ะคุณแม่ว่าจริงๆอะหมอเขาไม่ได้ทำไข่เราตกไปก่อน บางคนบอกว่าไข่ตกไปก่อนหรือเปล่าคือจริง ๆ มันดูได้จากโปรเจสเตอโรนถ้าไข่มันตกไปแล้วจริงโปรเจสเตอโรนต้องขึ้นแต่ถ้าโปรเจสเตอโรนไม่ขึ้นคือจริงๆไม่ได้ตกไปก่อนแต่ว่ากระตุ้นไข่มันไม่กระเตื้องนะคะคราวนี้อยากจะกระตุ้นไข่ให้กระเตื้องหมอก็บอกว่ามีวิธีการป้องกันอยู่ก็คือเราต้องซาวหรือว่าต้อง follow ตั้งแต่ day 4อย่างเงี้ยค่ะดูว่าผลในการฉีดยากระตุ้นไข่เนี่ยไข่มันมีการเจริญเติบโตจากขนาดเดิมไหมตั้งแต่ตอนเริ่มแรกถ้ามันมีการขยับตัวในวันที่ 4 มีการเจริญเติบโตดี อันนี้ก็ถือว่าโอเค มันก็มีโอกาสพัฒนาไปตามปกติ แต่ถ้าฉีดยามา 4-5 วันแล้ว ขนาดฟองไข่อะเท่าเดิมเลยยังจอดอยู่ที่วันซาววันแรกอะอันนี้เราก็ต้องรู้ตัวตั้งแต่แรกว่าบางทีดันยาไปก็ไม่ขึ้นหรือว่าดันไปได้จริงก็อาจจะขึ้นไม่ทันอยู่ดี แบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าสภาพรังไข่เรามันเสื่อมมากหรือเสื่อมน้อย แล้วเรามีอะไรให้เขากินบ้างไหมคะหมอบำรุงหรืออะไรยังไงได้ไหมให้มันช่วยในเรื่องของ ฉีดยาแล้วให้มันมีการตอบสนองได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะหรือพฤติกรรมอะไรที่ต้องงดบ้างช่วยหมอไปอีกอย่างบางทีหมอก็ดันเต็มเหนียวแล้วนะ
ถ้าเป็นระหว่าง cycle นั้นเลย cycle ที่มัน poor response หรือไม่ค่อยตอบสนองแล้วอะก็คงยาก
ระหว่างดำเนินการปฏิบัติการตอนนั้นก็น่าจะยากแล้วอะรอบหน้าสมมติรอบนี้หมอแบบเฟลไปแล้วรอบหน้ายังไงดีคะทำต่อเลยหรือว่าพักก่อนหรือว่าไปนอนเพิ่มหรือไปกินอะไรมาหน่อยไหมคะ
ใช่ ต้องดู cause ก่อนนะคะ ดูสาเหตุก่อนแหละว่าเอ้ยตกลงอะไรทำให้เกิดการไม่ตอบสนองนั้นคือถ้ามันเป็นจากด้วยรังไข่มันเสื่อมฮอร์โมนมันไม่ดีแล้วจริงๆ อันนี้มันก็แก้ยาก ก็อาจจะโดบวิตามินอะไรแบบที่เรารู้นะให้เขาเต็มที่ แต่ก็อาจจะช่วยได้ไม่มากนะ ทีนี้ก็ต้องมาดูอย่างอื่นด้วย เช่น พวกน้ำหนักตัว บางคนน้ำหนักตัวเยอะ มันต้องให้ยาเยอะมาก ก็ไม่ค่อยตอบสนอง ถ้าเกิดเอ้ยเขาลดลงมาได้สัก
ค่ะ
10%ของที่มีอย่างเงี้ย โอเค การตอบสนองอะไรใดๆ ก็อาจจะง่ายขึ้นง่าย
ดีขึ้นการนอนมีผลไหมหมอบางทีนอนผิดปกติหมดเลยกระตุ้นไข่ไม่ขึ้นเกี่ยวไหม
หมอว่าไม่ได้เอฟเฟกต์รุนแรงขนาดนั้นนะคือพวกพฤติกรรมอะพฤติกรรมกินนอนออกกำลังเนี่ยถ้าจะมีผลมันมักจะสะสมมาเป็นระยะยาวนาน เช่น ถ้าพฤติกรรมไม่ดีมาตลอดนอนน้อยกินแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยพวกนี้มันสะสมไงไข่พอมันขาลงแล้วมันจะลงแล้วบางทีการปรับแค่เดือน2เดือนมันไม่ค่อยช่วยแต่ถ้าเกิดว่าเขามาเครียดแค่เดือนนั้นจริงๆอ่ะมาแบบกดดันงานเงินอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเอ้ยแค่เดือนนั้นแล้วถ้าเขากลับมาพฤติกรรมดีเหมือนเดิมมันก็อาจจะกลับมาดีก็ได้
แสดงว่าเราต้องมาดูว่าสาเหตุจริงๆถ้ามันมาจากรังไข่เสื่อมซึ่งจริงๆคุณหมอก็เจาะฮอร์โมนตั้งแต่แรกอยู่แล้วถ้ามันมาจากรังไข่เสื่อมจริงๆแล้วมันเสื่อมไปแล้วเอสโตรเจนต่ำมาก
ใช่
FSH สูงมากอย่างเงี้ยมันก็แทบจะแก้ไขอะไรได้ยากแต่ถ้าสมมุติว่าฮอร์โมนเหล่านี้มันยังดีอยู่แต่ว่ามันอาจจะมาจากพฤติกรรมในช่วงนั้นที่มันไม่ work หรืออาหารการกินในช่วงนั้นที่มันไม่ work เราอาจจะไปปรับพฤติกรรมหรือการกินอะไรได้มันก็อาจจะช่วยได้บ้างแต่ถ้าพฤติกรรมของเรามันเลวร้ายมาตลอด20
อืม ใช่
ปีแล้วเราก็มาทำดีอยู่ประมาณ2อาทิตย์อย่างเงี้ยมันก็ลบล้างกันยากนะมันก็อาจจะต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูถูกไหมคะแต่อย่างไรก็ตามตัวเราเราก็ต้องเตรียมให้ดีที่สุดนะคะบำรุงดูแลตัวเองนอนทุกอย่างความเครียดอะไรก็พยายามจะลดละเลิกแม้กระทั่งเปอร์เซ็นต์2%มันก็มีความหมายแต่ถ้าเราเป็นคนใกล้วัยทองไปแล้วอันนี้อาจจะต้องเขาเรียกว่าเข้าใจในสถิติความสำเร็จเอาไว้ด้วยถูกไหมคะเหมือนถ้าเป็นเคสที่แบบกระตุ้นไม่ค่อยขึ้นแบบนี้ค่ะคุณหมอกี่ครั้งอะคะที่เราจะฟันธงเลยว่ามันไม่น่าจะกระตุ้นขึ้นแล้วอะที่เราจะบอกคนไข้อะค่ะว่ามันไม่น่าจะได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่เลยนะเต็มที่ของหมอ3 รอบ
เนาะขอ3นะหมอนะครูคิดเหมือนครูก้อยเลยครูก้อยว่าขอ3
ให้คนไข้เขาเห็นภาพไปตามเราด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเอ้ยเราปรับสูตรแล้วนะยาเราปรับโดสปรับตัวบำรุงเต็มที่คือทุกเทคนิคและที่เราจะช่วยได้ถ้ามันยังไม่ respond มันก็อาจจะยากแล้ว
นั่นก็จะยากแล้วคราวนี้ก็อาจจะต้องไปมองในเรื่องของไข่บริจาคอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะว่าสุดท้ายพอเราได้ไข่แค่3ฟองไข่3ฟองนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันปฏิสนธิได้
โอ้ยต้องลุ้นอีกหลาย step
พอสุดท้ายมันมักจะเกิดคนอายุเยอะ และพออายุเยอะมันจะคัดโครโมโซมก็มักจะไม่ผ่านอีก ก็น่าจะลองอีก way หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณหมอมิงมากๆค่ะ ในเรื่องของการกระตุ้นไข่ไม่ขึ้นไม่ตอบสนอง หรือว่ากระตุ้นไปแล้วไข่หายวันนี้เราได้ความรู้นะ กระตุ้นไข่ไข่หายอยู่ๆที่เทียมไม่ใช่แหละ มันก็ต้องมีสาเหตุก็ต้องหากันไปนะคะ วันนี้ขอบคุณหมอมิงมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
และพบกับรายการครูก้อยพบแพทย์ได้ใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ